เล่าอุทาหรณ์ให้ญาติที่ยืมรถไปแล้วหลับในชนข้างทางรถก็พังเคลมทั้งคันแต่ว่าที่อยากจะเล่าคือญาติคนเนี้ยไม่ขอโทษแม้แต่คำเดียวพี่น้องก็สิปากหนักเธอได้จังใดเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวอุทาหรณ์สำหรับใครที่มีญาติที่ชอบมาขอยืมรถไปขับอย่างเช่นกรณีเคสของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์เรื่องราวของตนเองที่ได้เจอมาร่ายยาวหลังให้ญาติยืมรถไปขับออกต่างจังหวัดและไปประสบอุบัติเหตุหลับในชนข้างทางรถได้รับความเสียหายต้องเคลมทั้งคันเจ้าตัวไม่ยอมรับผิดชอบสักอย่างที่สำคัญคำขอโทษคำเดียวก็ไม่มีโดยเจ้าของโพสต์ระบุว่าจริงๆแล้วตัวเองก็ไม่อยากจะโพสต์อะไรแบบนี้แต่มันเหลืออดก็เลยโพสต์โอ้โห แต่ก็ยังดีอยู่ ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายแต่มันก็เป็นรถของเราต้องเคลมทั้งคันที่โมโหแบบสุดๆมันเป็นรถเราเราดูแลมาอย่างดีผ่อนเองไม่เคยขาดและเราก็มีรถเพียงคันเดียวหักหลายครับพี่น้องมีจากคันกับหักเนาะรถเนาะอืมแล้วญาติยืมไป อยู่ในสภาพเช่นนี้พอเกิดอุบัติเหตุไม่มีแม้แต่คำขอโทษสักคำ